เข้าเป๊ะๆตรงๆเลขเด็ดปฏิทินจีนมาแล้ว ท่านไหนชื่นชอบเปิดหน้าจอรอแคปได้เลยนะคะ งวดนี้ช่อง สาม เอ นำมาฝากให้ท่านรับชมก่อนใครเพื่อนนะคะ นี่เลยนะคะ ไปรับชมพร้อมๆกันนะคะว่าปฏิทินจีนงวดนี้ ฉบับนี้ฉบับแรกนะคะที่ช่อง สาม เอ นำมาฝากนะคะ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะว่ามีเลขอะไรนะคะ นี่เลยนะคะ เลขเด็ดปฏิทินจีนนะคะ เลขที่เกี่ยวที่พันกันมาแล้วนะคะ เลขเด็ดให้โชคนะคะ เป๊ะปังมากนะคะ ฉบับนี้เป็นฉบับประเดิมของเดือนมีนาคมนะคะ หวยงวดนี้ออกวันที่หนึ่งมีนานะคะ ตรงกับวันอังคารนะคะ แรมสิบสามค่ำเดือนสามนะคะ นี่เลยนะคะ เลขที่เกี่ยวที่พันกันเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ เราจะซูมให้ท่านดูแบบใกล้ๆนะคะ อาจจะมองเห็นเป็นเลขนี้เลยนะคะ มองได้หลายมุมมองมากนะคะ แต่ช่อง สาม เอ เรามองแบบนี้นะคะ เห็นเป็นตัวเลขนี้นะคะ เลขศูนย์ เลขแปด เลขสอง เลขสามนะคะ ท่านผู้ชมอาจจะมองแบบอื่นก็ได้นะคะ ตัวเลขมันเกี่ยวมันพันกันมันไปหลายมุมมากนะคะ นี่เลยนะคะ แต่เราไม่อยากให้ท่านปวดหัวก็เลยเอามองเห็นแค่นี้นะคะ เลขศูนย์ เลขแปด เลขสอง เลขสามนะคะ นี่เลยนะคะ ท่านผู้ชมอาจจะนำตัวเลขพวกนี้ไปจัดชุดสองตัวสามตัวก็ได้นะคะ โยงกันไปโยงกันมาแล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านนะคะ นี่คือเลขเด็ดปฏิทินจีน ชุดแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาให้ท่านรับชมเรื่อยๆนะคะ มีหลายชุดนะคะ เลขเด็ดปฏิทินจีนนะคะ แต่ละชุดนี้เด็ดๆทั้งนั้นนะคะ ทำให้คนถูกรางวัลที่หนึ่งก็มีมาแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ เลขเด็ดปฏิทินจีนให้โชคเป๊ะปัง สุดเป๊ะสุดปังเข้าทุกงวดนะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ